แล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว สวยมาก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้เราจะมาทดลองอะไรคะ
โอ้
ทดลองการวิ่งของสีใช่ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย มีจาน อ่าพี่อลิจาน แล้วก็มีอะไรอีกคะ
มี N M
อ่า M and M แล้วก็มี
แล้วน้ำ
น้ำโอเค เราไปทดลองกันเล
จริง
ย
อย่างแรกเราก็ต้องเอา M M เทใส่จานก่อน อ่า แล้วเรียงเป็นรอบๆเลยค่ะ
Wow. เรียงเลยค่ะเรียงรอบๆเลยค่ะ
อ่า
อ่า สลับสีกันนะคะ อ่า สลับสีเลย
น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าสวยมากดู
โอเค
ว้าว
ว้าว
โอเค จากนั้นเราจะมา
เราเจอ ใส่น้ำ
โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
อาศัยแบบกลมๆนะคะ
ดูนะ
ใส่ไม่น่าใครเป็นสีอะไรเนาะเป็นสีอะไรนะ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อ่า นั่งนิ่งๆ ใจใส
อุ้ยสีเริ่มออกมาแล้ว
อ่า สีเริ่มออกแล้ว
สีเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยวจะวิ่งแล้วอุ้ยสวยมาก
อู้
อุ้ยสวยมากเลย ของพี่อลิสก็สวยมาก
หนูจะไปคืนไหนแล้วเนี่ย
ว้าว
เขาว่าหนูจะไปคืนไหนอ่ะ
อ่าใจใส่อย่าพึ่งนะ อย่าโดนโต๊ะนะ เดี๋ยวมันจะละลายของมันเองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ว้าว สวยมาก
โอ
สวยมากอุ้ยอุ้ยสวยมากเลยอุ้ยสวยไหมคะ
น้องจีสาอยากคุย้กันนะ สวยค่ะหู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 
มีหลายสีเลย
สีเรนโบว์ใช่ไหม
มีหลายสี ใช่ค่ะ สีกลายเป็นดิมโบห้ากลายเป็นช็อกโกแลตก็หยิบออกได้
โอ
เลย
้
มันเริ่มแตกออกมาแล้วทุกคน
อืมมาแล้
หนูของหนูสีขาวมาแล้ว
วโอ้ยของพี่ใจใสได้
โอ้
อ๋อของพี่อลิสได้แล้ว เต็มแล้วเหลือของน้องใจใสเหลือของน้องใจใสอีกนิดเดียว
กินได้ไหม
กินได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินค่ะ โอเค
อ่า
โอเค
ใจใส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครใจใสไปเขย่าอ่ะ
โอเค โอเค
หนูไม่ได้ขยะหนูไม่ได้จับ
โอเค
สวยจังเลย อ้าว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย
ไล ค์กดแชร์กด subscribe บาย